ก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็คลิปนี้เนี่ยใครเห็นแล้วก็ ไม่ต้องอะไรนะเพราะว่ามีคนนะผมมาคอมเมนต์นะผมในใต้คลิป ตอนที่รีวิวถังป็อปคอร์นนะบอกว่า อ่าไข่ลูกนี้ครับมันสามารถ เรืองแสงได้ในที่มืดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ ก็รู้มาก่อนแต่ว่าพอดีว่าลืมครับผม วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับว่าการเรืองแสงนั้นจะเรืองแสงจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เรามาดูกันครับว่า มันจะเรืองแสงจริงหรือเปล่าครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนะครับผมจะได้เห็นกันครับว่ามันเรืองแสงจริงหรือเปล่าครับ นี่ครับผมก็ สังเกตไหมครับว่ามันเรืองแสงจริงๆนะครับอันนี้ก็ปิดไฟแล้วนะเนี่ยผมจะหมุนให้ดูนะครับก็ มันจะเรืองแสงบริเวณที่ นี่ผมลักษณะ มันก็จะเรืองแสงอย่างที่เห็นนะครับก็ ถามว่าเรืองแสงเยอะไหมนะครับก็ ถือว่าในที่มืดเนี่ยก็เหมือนเรืองแสงได้พอสมควรนะครับผมก็ แต่ว่าถ้ามันไม่โดนแสงเนี่ย มันก็จะไม่เรืองแสงนะครับผมเราต้องให้มันโดนโดนแสงครับ ไปสักระยะหนึ่งนะครับถึงเราจะ ทำให้มันเกิดเป็นเรืองแสงได้นะครับก็เหมือนกับ ที่เราติดบริเวณผนังครับผมที่เป็นรูปลายดวงดวงดวงดาวก็จะประมาณนะครับมันต้องโดนแสงก่อนครับถึงจะเรืองแสงนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะผมการเรืองแสงของไข่ ไดโนเสาร์นะครับก็ถือได้ว่า ก็ลูกเล่นน่าจะมากกว่าไข่ตอนเวอร์ชันแรกนะครับอันนั้นอาจจะ ไม่ได้เรืองแสงครับแต่ว่า อันนี้คือเรืองแสงครับผมก็ราคาเท่ากันครับพิเศษกว่าครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไขข้อข้องใจกันแล้วนะผมว่ามันเรืองแสงจริงหรือเปล่านะผมสรุปแล้ว มันเรืองแสงจริงๆนะครับผมก็ ไปลองดูกันได้ครับว่ามันเรืองแสงจริงๆนะผมก็ ถือว่าสวยนะครับผมผมว่าเนี่ยครับ ถ้าเรา เอาไฟใส่ด้านในนะครับแล้วก็ เล่นทรงเล่นแสงอะไรเนี่ยเป็นพวกแบบ อาร์ จี บี นะผมน่าจะสวยครับผม โอเคขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ ก็เปิดไฟแล้วครับผมก็ที่เห็นไปเมื่อกี้ก็จะเป็นการสะท้อนแสงนะครับผมเป็นการเรืองแสงของไข่นะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการ อ่า เรื่องการเรียกว่าเป็นการเรืองแสงของไข่นะครับผมโอเคครับก็ ยังไงคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ มาคอมเมนต์บอกได้เหมือน แบบนี้อีกนะผมจะได้แบบมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผมว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าครับผมโอเคก็ คลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวไป กันก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็ ไปแล้วครับผมไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ